And our goal is not enough.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในบทที่หนึ่ง ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ อ่ะ ก่อนจะจะเริ่มเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ เรามาทบทวนทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันก่อนนะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวว่า ถ้ามีสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับ รูปหนึ่ง ด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้นะครับจะมีค่ายกกำลังสองแล้วนะครับ ถ้าเอาด้านที่ยาวที่สุดนะครับ ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับสองด้านที่เหลือยกกำลังสองรวมกัน อ่ะ จากรูปนะครับ ขอกำหนดให้ด้านที่ยาวที่สุดเป็นตัว C นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว C ยกกำลังสอง อ่ะ C ยกกำลังสองแล้วจะมีค่าเท่ากับสองด้านที่เหลือก็คือ A กับ B ยกกำลังสองรวมกันนะครับ ดังสูตรนี้ ซึ่งสูตรนี้เรียกว่าสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ พีทาโกรัสเป็นชาวกรีกนะครับ ที่เขาคิดว่าเป็นคนแรกที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดเลย แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง กอไก่นะครับ จงเขียนความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะใช้ได้เฉพาะกับสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น อ่ะ โจทย์เขากำหนดสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้เราสี่รูปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละรูปเลย อ่ะ มาดูรูปที่หนึ่งก่อน รูปที่หนึ่งนะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสกล่าวไว้ว่าด้านที่ยาวที่สุด ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ก็คือตัวอะไรครับในรูปนี้ก็คือตัว x x ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับสองด้านที่เหลือ อ่ะ สองด้านที่เหลือก็คือ z กับ y นะครับ ยกกำลังสองรวมกัน อ่ะ z บวก y ยกกำลังสอง นี่คือการเขียนความสัมพันธ์โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ นี่คือเฉลยข้อที่หนึ่ง อ่า มาดูข้อที่สองต่อนะครับ ข้อที่สอง นักเรียนเวลาจะทำอย่างแรกเลย นักเรียนต้องหาด้านที่ยาวที่สุดให้เจอนะครับ ซึ่งด้านที่ยาวที่สุดจะอยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเสมอ อ่า นี่มุมฉากอยู่ตรงนี้ ด้านที่ยาวที่สุดก็อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ก็คือตัว F F ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ สอง ด้านที่เหลือ ยกกำลังสองรวมกัน จะเอา G หรือ H ขึ้นก่อนก็ได้นะ G กำลังสอง บวก H กำลังสองนะครับ จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ และก็ เราจะเขียนฝั่งไหนขึ้นก่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะของที่มันเท่ากันนะครับ เราจะเขียนอันไหนก่อน มันก็ย่อมเท่ากันเสมอ อ่า มาดูข้อที่สามต่อ ข้อที่สามนะครับ อ่า หาด้านที่ยาวที่สุดนะครับ จากรูปนี้ดูด้วยสายตาแล้วด้านไหนยาวสุด ด้าน S นะครับ ยาวที่สุด อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ด้านนี้ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ก็จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก แล้วอีกสองด้านที่เหลือมีชื่อไหม มี สองด้านที่เหลือก็คือ R กับ T มันมีชื่อว่าด้านประกอบมุมฉาก เพราะทั้งสองด้านประกอบรวมกันแล้วกลายเป็น มุมฉาก นั่นเอง อ่ะ เรามาเขียนความสัมพันธ์นะครับ โดยเริ่มจากด้านที่ยาวที่สุด ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับสองด้านที่เหลือยกกำลังสองรวมกัน เอาตัวไหนมาก่อนก็ได้ T กำลังสอง บวก R กำลังสอง อ่ะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก หรือดูด้วยสายตาก็ได้ ด้านนี้ยาวกว่าเพื่อนนะครับ ด้านยาวสุดก็คือตัวตัว P P ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ สองด้านที่เหลือยกกำลังสองรวมกันนะครับ R กำลังสองบวก Q กำลังสอง อ่ะ สำหรับเฉลยแบบฝึกหัดนี้ในข้อที่หนึ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับ